Are you ready to fuck up the world?
เมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศที่เมือง Barcelona ประเทศสเปนนะคะ ถึงกับลุกเป็นไฟค่ะ เมื่อสาวๆ blackpink ได้เดินทาง World Tour Deadline ต่อนะคะ สุดจะยิ่งใหญ่สุดมันสุดเหวี่ยง เสียงกรี๊ดจากแฟนๆนี่คือดังลั่นทั่วฮอลล์ถล่มทลายได้เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะโซโล่ของน้อง Lisa ของเราเรียกได้ว่า โดนใจแฟนๆ จนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียไปชั่วข้ามคืนค่ะ แน่นอนค่ะ นี่คือลุคที่ 3 ของ Lisa ที่ขึ้นแสดงบนเวทีไม่เคยซ้ำกันสักครั้งหนึ่งเลยนะคะ ตลอดการทัวร์ค่ะ เรียกได้ว่าทุกเมืองมีธีมมีลุคมีความหมายมีสไตล์ที่แตกต่างกันค่ะ ที่ Lisa เลือกคัดสรรมาให้รอบนี้ มีความเท่ มีความเฉี่ยว แล้วก็มีความเก๋ มีเอกลักษณ์เข้ากับเพลง Fuck Up the World แล้วก็ Thunder ค่ะ บวกกับ Lalisa รีมิกปิดท้ายปิดจบโซโล่ได้อย่างลงตัวนะคะ แบบสวยจึ้งสะอึ้งเป็นอย่างมากเลยสำหรับลุคโซโล่ในค่ำคืนนี้นะคะ แฟนๆ ต่างก็คาดเดาว่าจะมีแบรนด์ไหนเป็นสปอนเซอร์หลักในการ custom ชุดโซโล่ให้กับน้อง Lisa ค่ะ ก็เป็นผลงานระหว่าง Fendi แล้วก็ Lombard Official นะคะ ก็ได้มีการคัดสรร custom ให้กับน้อง Lisa ค่ะ ซึ่งก็แตกต่างจากคอนครั้งก่อนนะคะ กับที่อิตาลีค่ะ ที่ Lisa ได้ขึ้นโชว์จากแบรนด์หรูอย่าง Ferrari ถึงแม้ว่าสามชุดลุคหลุยส์วิตตองก็จัดแต่งองค์ทรงเครื่องมาให้ตามด้วย Ferrari แต่ครั้งนี้นะคะเป็น Fendi แล้วก็ Lombard Official ค่ะ ก็ถือว่าเป็น fashionista ที่แตกต่างกันอย่างแท้จริงค่ะ ออกแบบมา custom พิเศษสำหรับโซโล่ของ Lisa โดยเฉพาะแฟนๆ ต่างก็ประทับใจแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า Lisa คือเจ้าแม่แห่งเวทีค่ะ ที่สามารถผสมผสานดนตรี แฟชั่น และพลังการเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันก็สามารถทำให้ทุกโชว์นั้นกลายเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำในแต่ละเมืองนะคะ ที่ blackpink ได้ไปเยือนนั่นเองล่ะค่ะ พร้อมกับมีโชว์มีลุคที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอน Lisa ก็ยืนหนึ่งใน Google ทั่วโลก รวมถึงยืนหนึ่งในประเทศสเปนนะคะ แฟนๆนี้ต่างก็พูดถึงกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ปิดท้ายกับข่าวนี้แฟนๆได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะ ทางเจสสิก้าอันบาค่ะ เธอก็เป็นนักแสดงชาวอเมริกัน เป็นนางแบบเป็นนักธุรกิจค่ะ เธอก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์ล่าสุดของน้อง Lisa กับคอนที่อิตาลีอีกด้วย เช่นเคยทีมแม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า